ดัต มาถ่ายคลิปเร็ว
บาย สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรูบิกเอ่อ อันนี้
รูบิกอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
เขาเขียนว่าอะไรอะลูก นี่ รูบิก Brain Challenge มันจะเป็นสีใช่ไหมครับ ฝึกมือกับตา ไหนเล่นยังไงบอกเพื่อนๆสิ
ก็จะสลับกัน
มันจะมีรูว่างหนึ่งรูนะครับ แล้วก็ สลับสีไปสลับสีมา ข้างในมันจะมีฟองน้ำ แล้วก็ดันลูกกลมๆอันเนี้ย ไปอยู่รูอื่นให้มันตรงสี ยากไหมเล่นยากไหมครับ
ไม่นะเดี๋ยวผมเล่นให้ดู
อ่ะเล่นให้เพื่อนๆดู
สองหนึ่งสาม เราต้องจับมันหน่อย
ถ้าอยากให้เร็วต้องจำเนาะว่าสีไหนอยู่ตรงไหน
เสร็จแล้วครับ
ซื้อมากี่บาทครับ
แปดสิบบาทครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย